พี่น้อง
เอา
เสี่ยวมายามอีกล่ะ ผู้ใหญ่ใน
ปอบมึง
อบตป่องมายามบานี้ เศร้าๆจังซี่ว้ยอากาศหนาวอยู่ศรีสะเกษ
หาดิอย่าเฮาเขาออกมาแล้ว
จุจุ จุ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป เบิ่งจุจำจุนี่เดี๋ยว
ขาโควิดขาโควิด
เออ
ขาโควิด
ขาโควิดพร้อมบ่
แมนแมนแมน
นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ซอยไว้นี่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 
คลิปนี้จะเอาไปลงช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แนวซอย
เออนี่เจ๊สำลีโชว์เบิ้งโชว์เบิ้ง
เอานี่
นี่เขาเอิ้นหยังอ่ะสันมันนี่
เอาหอม
สันสันเขาเอิ้นหยัง
เอาหัวหอมนี่
สันเนี่ยเนาะเซียว
อืออือ
สันสัน เขาเอิ้นหยังก็
อืมผักผักกิริ้วตัว
โอ้พาคิริว <laughs> พี่ หมูมายามเซียวมายาม
ตัวใจผักกิริ้ว
เดี๋ยวสิผ้า ก้อยดิบเนาะเซียวเนาะก้อยดิบแล้วก็ตอนนี้ห้องท้องด้วยจุข้าวเหนียวฮ้อนๆเดี๋ยวอย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม
น่ะกล้องเขากล้องเขามัน่จำเลย
อยู สีเกตเด้อพี่น้องเด้อสีเกตเอ้า ไหนล่ะผู้ใหญ่โชว์เบิ้ง
สิบองศาสิบองศา
สิบองศาบ่
แม่มือ
เอามามามาดิกำลังเฮ็ดซุปจุกับจุเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจุจุแซ่บ
เออผู้ใหญ่โชว์แน่โชว์แน่ใหญ่ได้โชว์แน่
คำยังไง มามามาพี่น้องคู่แข่งบ่าวเท่าเด่น
คือกล้ากินวะ
คู่แข่งบ่าวเท่าครับคู่แข่งบ่าวเท่า
อุ้ยซอยว่าท่านเด้อบาทเด้อ
แซ่บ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 พี่น้องแซ่บ
ไหนล่ะ แม่เปรี้ยว
เดี๋ยวท่านอบตเพิ่งมานั่งตรงนี้
ปิ่งปลาใหญ่ๆเลย ต้นปิ่งปลาน้ำเด้อ
อืม อืม
ได้ทุกอย่างพี่น้องน้ำหนาวเนี่ย
ไหนบักกระเดา
แก้โควิด
กระเดาอยู่หันน่ะ
นี่ครับ เหล้าพักใจ กินไปซ้ำโควิดเศร้า
คือว่าเอา
มันจะเข้ากันมั้ย
เอา
กระเดา
แม่น
เพราะกระเดาลวกเด้อพี่น้อง
กระเดาก็กินก็ก่อยคุ้ม
เข้ากันนะเฮ้ย
เอาท่าบ้านเพื่อ
อืม อืม อืมบ่ขมหรอ
เอาท่านอบต เบิ่งกล้องนะท่านอบต
เหงา
อบตพระราชทานครับแปดปีเต็ม ยังเพิ่นมีบุญ
อือหือ
ต่ออีกตัวหัวขา
ยังขาฟัง
ก็ฟังอ่า พอดี ให้เซียวมา ต่อเติมเพื่อนไหม อากาศหนาวบ่เนี่ย
ใส่แก้วสั่นให้ไปใส่
หาแนวอยู่แนวกินตัวบ่เนี่ย ได้เนื้อแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันพระเนาะเนื้อเขาขาดแล้วเมื่อวานพี่น้องแต่ว่าก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่
แซ่บคือเก่าเหรอติ
นะ
มามามาพี่น้องมาติ
อ่า
พี่กัดป่ะพี่กัดมันท่าสร้างนะ
บ้านท่าสร้างเด้อพี่น้อง
ท่านสิมา
อืม โอ้อากาศหนาวเนาะ เย็น
สีองศาสีองศา
อืม
อยู่ญี่ปุ่นนี่สิบสองเนี่ย ที่
ไปแล้ว
ที่เกียรตินี่หนาวกว่า
ตับมันบ่มีบ่ตับมัน
ที่เกียรติที่เกียรติหนาวกว่าญี่ปุ่นครับ
ตับเบิดแล้ว
มันกินดิบได้อยู่บ่นี่ฮะ
บ่มันสิหยัง
นี่ไหม
ได้อีกอ่ะ พากิริโอ
ผ่านกิริวเด้อพี่น้อง ไปละ
ห่อ ลาวลาวใส่เลย
โอ้ย
ทำตายไป
กินปิดไปนะเฮ้ย
อื้อ
เอามาให้แม่ยายกินเขา
แซ่บ อืม
เอาเอาเข้ากองอ่ะ เอาไหม ฮะ แน่ในปวดหัวป่ะเจ้า
เดี๋ยวที่คนเอาเลือดใส่พี่
ใส่ไปเทใส่อันนี้
เลือด ขี้เพี้ย
เออกี่เพีย
อ้ายฮัก
ใส่อันนั้นใส่บ่
เสี้ยน
ฮะ
เอียงก็
เอาอัน
เอียงก็แล้วซื้อเอียงก็เหรอ อยู่ไอ้รัตนบุรีไหม
ถามเจสำเด้อ
เอียงเนาะ
ถามเจถามเจสำนี่
ตักหมอไม่อยาก
ตักหม้อสาธิประภายิ้มไม้ตักหม้อเราฝากมาให้ผมเก็บไว้ใส่ตู้เย็นนี่เอามายามเซียวเซียวมายามพอดีจะเอามาค้นใส่
ผมตายเบ้าเรื่อง
เออ อ่าขี้เพี้ยของแท้มาจากรัตนบุรีไอเฮียตักหม้อ อ่าไอเฮียตักหม้อสถิตประภายิ้มเราให้ตั้งแต่ไหว้พระธาตุปีไก่ แต่ว่าเหลืออยู่ซ้ำนี่
ผมตายเบ้าเรื่องเนาะ
เออ อืมเดี๋ยวที่ปรุง ให้ในสร้างใหญ่เพิ่นมาปรุง โอ้ มันสีคือขาวเฟียนๆเว้ย ขาดแต่เมื่อวานหม้อนี่ อืม
ถึงบ่า
กินตัวบ่ เดี๋ยวจะก้อยชู้กินแล้วพี่น้องเด้อ
ว่าเขาขาตรงว่าเนื้อคนว่าเขาขาวคนว่า
ห้องท้องก่อนจุก่อน
จุไปจุมาอิ่มเลยได้เครื่องท้อง
ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยพี่น้องเด้อ ไอเฮียสมานสนับสนุน สอสมานกาเมน แล้วกับปุ๋ยนกปากหางนี่บ่ต้องห่วงได้ของแท้ สนับสนุน บ่เชื่อถามอบตป่องแล้วปลูกพริกงามว่าพริกงามไป
ใบ
งาม
อืม
ใบปีนพลาน
อืม
ใบปีน พลาน
ซื้อเลยนกปากหาง พี่น้องปลูกพริก
คำว่ากูนี่หาว่าพ่อพ่อเลยล่ะกู
เห็นหน้า แล้วการผู้ใดเป็นโรคลิ้นสุดวงไปหาหมอสุทัศน์ สุทัศน์การแพทย์ อยู่พยัคฆภูมิพิสัยหาสารคาม
เอาไปใส่เสียว นี่
ศูนย์ หก สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า และการคลินิก นายแพทย์วีรชนต้องขอบคุณอาจารย์หมอ แล้วก็มีสำนักกฎหมาย พงเพชรทนายความทนายธนรินทร์พงเพชร พร้อมด้วย อุปกรณ์มือถือ Star Tech นี่สุดยอดเลย อุปกรณ์มือถือต้อง Star Tech แล้วก็ขอบคุณมวยหูลุดเจ็ดสีน้ำเอ้า แล้วแล้วบ่
ย่าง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 
พี่น้องเพื่อถาเบิ้งได้เนี่ยมันสิ
ใจเย็นใจเย็น
เว้ยเจ๊ทำดีหอมจะใส่หลายเด้อ นี่นี่เอาเอาเอาเพียในขวดเพื่อน
อย่ายังดอก
นี่นี่ของไอ้เหี้ยตักหม้อนี่
บี
ดี
เออนั่นละ
เออ
ไอ้เหี้ยตักหม้อเราให้ตั้งแต่ปีกายพี่น้องไง
บู๊ พอน้อยจุบ่พอน้อยมากินข้าวจนอันอิ่ม
มาหอดยานจะไม่ได้จูใส่รวยๆซอยมีแต่ตอนเท่า โป่
กล้วย
มือนะเว้ย ซอยตอนใหญ่แห้ง
โซ่โซ่
กินก้อยทาโควิดนะพี่น้องเด้อ
นี่วิธีปรุงก้อยเขาเจ๊ทำรีเพิ่นโซ่ฝีมือ อ้าว
เราใส่อันนี้เลย
โอ้ย
ใส่ไหม
พริกจะใส่หลายพริกที่เผ็ด
โอ้ตายอดอยากก็ย้อนเมียนี่ละวะติ บ่
ยัง
ย้อนเจ๊ทำนี่นี่ละวะติ
ใส่อันนั้นใส่เลย
เป็นมันสิรวบเอาหยัง
ขยะ
เอาว่ามาเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิรวบรวมไปอันนี้
อันนี้เอาออกข้างนอกดอกบ่ได้มาไกล
เออ
นี่ดอกผมจะควบนี่ดอก
เอาเดี๋ยวถ่ายได้พี่น้องเด้อตอนนี้กำลังให้อบต มนเทียน หรือว่าเรียกเรียกว่าป่อง เออเที่ยวกันหมู่หักหมู่แพงสี่ยอดกุมารแต่ว่าหมอวิบ่มาเนาะหมอวิบ่มาเนาะ
บ่ว่าแล้วมองบ่โหเนาะ
เออสี่ยอดกุมารปกติจะมาสี่
เลือด
เลือด
คนเนี่ย
เนาะ
เลือดขึ้นหน่อยเด้อ
บ่นั่นเขาบ่ได้ใส่
นี่เด็กคือบ่เรียก
โอ้แต่มันก็ส่งเร่ง แต่ว่าเลือดมันจาง
เดี๋ยว
เขาคั่วเด้
บ่ได้ใส่เฮาจะได้ใส่
เดี๋ยวให้อบตปรุงก่อนเดี๋ยวสิกินน้ำกัน
ขาโควิดกันเด้อนี่เด้อ
ใส่บ่ตัวนี้คือเป็นแดงๆอยู่
แม่นตัวนี้แดงตัวนี้บ่แดง
อืม
ขาโควิดกัน
เลือดปลอมบ่เว้ย
บา
อย่างมันเข้มมันก็เลยใส่
เดี๋ยวจักหน่อยกันไปพ้อกันในรายการคุยนอกสังเวียนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวห้องทองก่อนพี่น้องห้องทองกัน เออ
ใส่ก่อน เออใส่ก็บอกเลยนะ
คนหลด
เป็นแรงอีกมัน
หวานบ่เฮ็ดแล้วบ่พริก
ไว้ อย่าสิเฝ้าว่ามันบ่เผ็ดไว้หลาย
พริกตะปีกาย
ไปคนใส่จานเนี่ย ได้ตู้เย็น
เออลืมใบบักหูดเด้อบันเด้อ
นี่ เฮ้ยผู้ใหญ่ไปเอาใบมะกรูดนะครับเดียว
นั่นต้นใบบักหูด
ไปไป
อยู่หน้ารถนั่น
ไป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 เดี๋ยวใส่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยละมันง่ายดี
ไปแล้วไปแล้ว
ต้นใบบักหูดอยู่หน้ารถนั่น
เมียเอามาต่อไปแล้ว
เออใส่หลายหล้นบ่ขมเด่นบ่ขมบ่แซ่บ
นี่ตัวนี้จังขมนี่
บ่ผมซื่อๆอยู่เนาะ
ไอ้เหี้ยตักหม้อบ่ท่านหมดเด้อเหี้ยเด้อ
ผมบ่
ต้องปลาแม่บนใหม่หรอ
อืม เกี่ยวออกล่ะ
โทษนะโทษนะ
เอามันเบิดน่ะ
เออ นี่
กระเทินเดี๋ยวเบิดละเบิดเลย
เลือดมันก็ใส่อันนี้แล้ววะ
จางเนาะ
เลือด เลือดมันจางเนาะ
อืม
น้ำคือหลายเลยเฮ้ยก้อยอะไรสูตรไหนเนาะนี่
ตายแม่นะเฮ้ย
ฮะ
อีหยัง
ก้อยสูตรไหนคือหลายหลาย
เอ้า
น้ำมันไหม นี่
เอามามัน
เอา
บ่มันบ่
กินมันกันนะ
ที่เมืองมันบ่มัน เฮาว่ามันบ่ทันได้อันนี้ปานใด
อืม เอาข้าวไป ข้าวเหนียว
เป็นอัน
ว่าใส่เลยเดี๋ยวกูปีสุกแล้ว
เอาของไว้ค้างไว้เนี่ย
เอาเขาไปให้แม่ก็
อืม
เขา
แจ้งให้
ฝ่าฝ่ามันจะโยนมัน
แม่ก่อน
แจ้งให้แล้วแจ้งให้แล้ว
จะหมดเวลา มันจะหมดเวลายูทูบเลยเนี่ย อืมซอยซอย แป๊บเดียว
เอ้แป๊บเดียวสิ เรื่องสดเป็นกะละมังให้เบิ่งนะพี่น้อง
อืม
ฮะ
ว้า กินก้อย โต้ลมหนาว
บ่ยกความบ่แม่
มื่อนี้วันพระใหญ่แต่ว่าเนื้อมันบ่สดปานใดเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ ยังดีๆอยู่ มื้อนี้วันพระสิบห้าค่ำ แฮมสิบห้าค่ำเดือนยี่
บ้าทั้งสองห้าหรอก
ก็เดือนยี่ล่ะเดือนยี่ก็เดือนสองอันเดียวกัน
โอ้จะได้ครับ
เออ
เอาเดือนสามนี่
จะได้
บาดนี้มื้ออื่นเข้าเดือนสาม
บ่แม่น
มันก็เลยหนาวงานพระธาตุ
ยังเป็นเดือนสองอยู่
เอองานงานไหว้พระธาตุกับเดือนเดือนสามปีหน้าไอเดือนหน้านี่ละปีหกสี่แต่ว่าปีนี้บ่มีมวยเลยพี่น้องบ่มีมวย ผู้ใดถามหามวยผู้ท่อนคือสิ ผู้ละแปะแปะ มีหน้า เอามาอบต
แม่ แล้วก็สมาธิหัวตาตาหันหน้ากินเขาก็ตั้ง
ผู้ใส่หลายแต่ขวดผู้ใดเนาะ
โอ้ยมันบ่มีมันมันบ่พอเนาะบาท
ม่วนพูดออกมาโลดพี่
แก้ว
ข้างทางเป็นกี่ดี
อืม
เอา
มื้อนี้ครับ
เอา
โอ้มือ
ผู้ใหญ่มาไหม
ผมไม่คำหนึ่งเดือนสามตัวมื่น
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แต่ยังไม่เดือนสามมืออื่น
มา
เอาเดือนสามเดี๋ยวยังว่าทำไมคุณว่ามันจะเป็นเดือนสี่ได้
เอาเอาหมดเลย
โอ
จังไง
เออ้
ยแต่ว่า พวกเขาเสียบุญกับบ้าน
นี่ อบตป่อง
โอ้ย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
บุญกับบ้านวันที่ยี่สิบแปดนี่ตัวเสียชูเข้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อสิกินหมดบ่นี่ผู้ใหญ่นายมาแม่มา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 แม่เปรี้ยว เดี๋ยวโชว์กันโชว์กัน เอฟ ซี YouTube ช่องเหยี่ยวดำมวยสยาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะได้พี่น้องเด้อ วันธรรมดาผมจะจัด เพจ ตามกระแสทีมงานครูตั้มศักดิ์มงคล แต่ว่ามื้อนี้เสี่ยวมายามก็เลยอัดช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม เออ โชว์โชว์โชว์ มา ที่ได้กินได้บัตรนี่ข้าวเหนียวมา ไหนล่ะเจ๊สำลีเอิญมาไป
อันนี้ข้าวเหนียวเดี๋ยวจกกันเหรอ
คำใหญ่ๆเด้อ
ใส่หรอ
ตาไม่กินข้าวเด้อ
ใส่จะ ปิดใหญ่ๆกิน
อ่ะ
ตามมาแข่งตายเนาะ
โอ้
นี่
กินแดดแล้วก็
อ่ะพี่น้อง น้ำกันเด้อ
เออ
ไปคนเดียวใจไปคนเดียวใจ
โอ้ย
กินข้าว
อืม
มามาเฮ็ดจังซี่บ่ดูนี่
อืม
เอาไปได้ก็เอาเลยเด้อตักเฮ็ดที่ล่ะ
จักจังไง
ไอ้มามาไม่พ่อกอง
โอ้ย
บ่แม่ตักเฮ็ด
อยากหวงก็ไปขวดที่เหรอ
บ่
สิครัวอยู่บ่
มันบ่ว่าง
นี่นี่ครัวใส่หม้อเก้านี่ทานนี่อยู่
บ้าวเท้าเพราะบ้าวเท้าเพิ่นกินตัวนี้บ้าวป่องสิกินให้เบิ่ง
อืม
เออชูบ่าวอยู่มัน
เดี๋ยวยกเปล่ากิน
เมียชูบ่กินน้ำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แพ้ตายที่
ขอข้าวไว้เฮ้ย บ่ต้องใส่ซ้อนเลยสูตรนี่ มือ
แม่บ่แม่สิครัวสุกแม่ แม่
สูตรขาโควิด
ครัวงัวอันเนื้องัวเอาสุกเนาะ
ขวยแล้วเนี่ย
ฮะ
บ่ต้องใส่ซ้อนเด้อพี่น้อง
อืม
เอาบ่แม่
หยัง
บ่บ่
คำหน่อยจ้ะ
เอาพักใจแล้วเนี่ย
เอาเอาเอา ตักนี่นะ
มาเต็มนี่มา
แม่เกี่ยวกินดิบกัน
เอาเยอะกว่า
ช่วยหอยไผ่แม่เขาอ่ะ
โตก็สิบ่กินบ่ดิบน่ะ
เอาไปเลยจังหวะ
โอ้ยโตบ่กินบ่สุกอ่ะ
ใครจะกิน
โตกินบ่
หัวไว้ผู้เฒ่าน้ำก็ได้ซื้อจน
อืม เอาไป
ถ้าผู้เฒ่านั้นบ่ต้องหลาย
ยอดเด็กๆคุณเหรอ
เออ โอ้ยต้นเขาเฮาเนี่ยกินดิบเด้อ
บ่หนำเลยเนี่ยว่าหนำบ่เนี่ย
ต้นต้น มากินก้อยงัวไหมต้น
ขนาดนี้ข้างขึ้นได้พี่น้องเอ้ยเอาเอามาต่อช่วยกันไป
มากินก้อยงัวไว้
พี่น้อง คลิปนี้ อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แน่ เสี่ยวมายามอ้าวผู้ใหญ่นายกินโชว์หน่อยเนี่ย
กินก้อยงัว
โอ้เข่าท่าแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
คำเสด็จเดี๋ยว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  เดี๋ยวกินคำเสด็จครับ
โชว์โชว์โชว์
บ่ต้องใส่ซ้อนบ่
บ่ต้องใส่ซ้อน
ซ้อนบ่จำเป็น
โอ้ พริกบ้านไหนวะคือเผ็ดแต่วะ
พริกพริก
พี่น้องผักกระเดา
เออ
ใส่กับก้อยงัวแบบขมๆเลยนี่ คำใหญ่ๆ
จังหวะก็กระเทียมน่ารักทำนี้จังหวะกระเทียมตาย
วุดย่อย
เอาผู้ใหญ่นายโชว์บ้านนี่ที่ได้ อำลาพี่อำลาน้องเด้อบ้านนี่
คำเสด็จคำสุดท้ายให้พี่น้อง
เอา
ขาโควิดขาโควิด
ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยพี่น้อง ฝากติดตามแน่แล้วก็อย่าลืมปุ๋ยนกปากหาง เสียสมานบุญยอนำ อุปกรณ์มือถือสตาร์เทค
บอกที่ว่ามันจะของแล้วใจ
สำนักกฎหมายพงเพชรทนายความคลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกหมอสุทัศน์
มันคือ
แล้วก็ฝากไว้หูรุดเจ็ดสี เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องคลิปนี้ อ่ะล่าแล้วครับล่าแล้วครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้คือไม่ขาด